สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก้อนนะครับจะนำเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับนะครับ งูหลามสุดเชื่องนะครับเลื้อยเข้ามานอนขดตัวในบ้านตาวัย70 ปีนะครับ ครับ สำหรับเจ้านะครับงูหลามตัวนี้นะครับเหตุเกิดการเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เจอแบบนี้ ใครนะครับเห็นแล้วก็ต้องช็อกนะครับ เชื่องแค่ไหนนะครับใครเห็นงูตัวประมาณนี้ก็มีผวาเลยครับ นะครับเมื่อวันที่นะครับ20 สิงหาคมนะครับ 2563 นะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับไตรคุณธรรมนะครับได้รับแจ้งนะครับนายพรายงามนะครับ มั่งคั่งนะครับอายุ 70 ปีนะครับว่ามีงูขนาดใหญ่นะครับเข้ามานะครับภายในบ้านทีมงานจึงรุดไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่นะครับ 1/1 หมู่ 6 ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พบงูหลามเผือกนะครับเลื้อยเข้ามาในบ้านซึ่งเป็นร้านค้านะครับ ขายสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับ อเนกประสงค์นะครับเป็นนี่เลยนะครับเป็นตัวสีเผือกนะครับที่ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ ตามที่แอด สไลด์ภาพให้ดูเลยนะครับ ครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับแอดก็จะหาข่าวสารดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อเจ้างูเผือกตัวนี้กันเลยนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง จึงจับได้นะครับ พบว่าเป็นงูหลามเผือกเพศเมีย สีทองยาวประมาณ 2 เมตรครึ่งนะครับ น้ำหนัก 3 กิโลกรัม 2 ขีด จึงจับใส่ถุงเพื่อนำไปมอบให้กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชานะครับ สอบถามนายนะครับพลายงามมั่งคั่งอายุ 70 ปีนะครับ เจ้าของบ้านเผยว่าเกิดมาอายุป่านนี้นะครับ แล้วยังไม่เคยเห็น นะครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ เชื่อว่าจะมาให้โชคนะครับ น่าจะมาให้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ น่าจะมาให้หวยอาจจะเป็นนะครับ 19 นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ส่วนนางสวยนะครับภรรยานาย พรายงามนะครับ นามสมมุติ กล่าวด้วยนะครับ ความตื่นเต้นว่าเมื่อเวลานะครับประมาณตี 4นะครับ ได้ยินเสียงนะครับเดินออกมานะครับ มาดูเห็นเป็นนะครับงูนอนนะครับขดเป็นเหมือนตัวเลขนะครับ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 6 นะครับ ที่ตนได้เอาโทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายไว้นะครับ คาดว่าจะมาให้โชคนะครับ ซึ่งตนก็สงสารนะครับ ให้กู้ภัยนะครับนำจับไปมอบให้กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ เพื่อจะให้เขาเลี้ยงต่อไปนะครับ ครับ งูเผือกนะครับค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ เท่าที่สังเกตมาก็ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ทั้งนี้ก็เลยนะครับ ลุงที่จับนะครับที่กู้ภัย มาจับนะครับ ก็จะนำนะครับงูตัวนี้นะครับ ไปมอบให้กับสวนสัตว์นะครับ เพื่อไปไว้เป็นนะครับแหล่งเรียนรู้ต่อไปนะครับ ศึกษานะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะหายากเลยนะครับ งูเผือกแบบนี้นะครับ ครับ งูตัวนี้ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะครับ ก็น่าทึ่งเหมือนกันนะครับ ที่พบเจอนะครับ ครับ สำหรับนะครับก็ท่านที่เข้ามาก็แอดก็ขอฝากกดติดตามนะครับ ไว้ด้วยเลยนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้แอดต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ